อย่าเพิ่งลดเออไอ้นี่เขาเป็นเมนเป็นเมินกัน พี่เตี้ยก็เป็นเมนเนี่ย
เออ
จะกลับเดือนมาจะเป็นเมน เปียกไม่ได้นะเปียกไม่ได้ เปียกไม่ได้นะบอกมันจะ
เดี๋ยววันที่หนึ่งเปียก
เปียกกว่าน้ำ
อะไรรถนัดยังไงก็ต้องจะ
เดี๋ยวต้องลดตัวนะเดี๋ยวเปียก
ครับ
ครับ ขอบคุณมากนะครับ มีความสุขทุกคนเลย
ยาช้างฝันมี
มันมารดน้ำให้มันร้อนไง โอ้ย
เอาทำงาน เดี๋ยวนะเปียก
เดี๋ยวเดี๋ยว อ่อนหน่อย
เขาบอกว่าจะไปทำงาน
ร้อย
อืม
ฝากไว้ไหม อายุร้อยปีพันปี
เอาเร็ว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 เริ่มหนาว
เฮ้ยไม่นานเนี่ยโยอ่ะ เป็นเมนอยู่ครึ่งแก้วคนละครึ่งครึ่ง เดี๋ยวเลือดไหลโต๊ะขาหนูจะให้สุขภาพแข็งแรงพาหนูไปอาบน้ำเลยนะ ต้องไปอาบน้ำให้หนูนะนั่นลาน
เข้าดากเลยเข้าดาก เข้าดากเลย
เขาด่า
เข้าดาก
บอกว่าเขายังหมายไม่ไปนั่งกับเขาแล้ว บอกเจ๊ว่าเจ๊อย่าพูดไปไหนไม่ตรงเลยลืมลืมเก้าอี้ตัวเดียวอะ เอาเก้าอี้มาให้ยายหมายนะ
ยืนดาวร้อยพันปีนะ
ร้อยพันปีนะ
พันปีนี่โกหก พันปีนี่โกหกนะร้อยปีนะโกหก
พี่ไม่โตพี่เจ๊อย่าพูดไปไหนนะ โอ้โห สุขภาพแข็งแรงนะยาย